เป็นภาพบรรยากาศภายในงานนะครับ ในการถ่ายวิดีโอแบบเซลฟี่นะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศในงาน
พี่พี่ยอดแข่งปะแข่งปะ
แข่งครับ แข่งเหมือนกันครับแข่ง
เก้าคนเหรอวันเนี้ย
ครับวันนี้
ยอดเก็บบรรยากาศไว้เยอะๆนะถ่ายเป็นแท็กๆไว้มันจะได้ตัดง่าย
ครับได้ครับได้ครับ คิดว่าวันนี้ตำแหน่งแชมป์มาตกเป็นของใครครับ
เชิญเลยนะครับ
เอิ่มเอิ่ม
ผู้เข้าแข่งขัน
หน้าคนนี้ครับคนนี้ครับ
ของคนนี้นะครับ
เข้าแถวให้เป็นระเบียบ
คนไหนครับคนนี้คนนี้นะครับ
เพชรครับเพชร
คิดว่าปีนี้จะได้แชมป์ไหมครับ ไม่รู้ มีความเห็นยังไงบ้าง
ครับคู่เลยว่า sudden death ใครยิงเข้า เข้ารอบต่อไปนะครับโดยสรุปก็มีการยิงแม่นและยิงเร็วสองอย่างนะครับยิงเร็วก็สิบลูกหนึ่งนาทียี่สิบวิครับยิงแม่นสามลูกนะครับ มาถึงรอบที่สองเนี่ย เขานำเท้าตามอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเอาจุดมา mark ไว้อย่างนี้นะครับ สาย ให้ลงให้ลูกธนูลงพื้นนะครับห้ามหันหัวไปด้านใดด้านหนึ่ง นอกจากเป้า ครับ
นี่ เลขที่ออก
นะครับ
คิดว่าเป็นไงครับ
คนต่อมาครับ ใคร พีทมา
คุณแรกนะครับมีมีอะไรจะพูดก่อนที่จะแข่งขันไหมครับ
ยิงยิงไปเถอะครับ
นี่คือคำพูดของเขาครับ สิบลูกนะครับยิงเร็วต้องยิงให้ได้หนึ่งลูกนะครับตอนนี้อยากทราบว่ามีความกดดันไหมครับ ยังมีอีกเหรอครับ ปึ๊บ ลูกที่สองโอ้โห โอ้โห
ห้าสิบวินาที
เข้าหนึ่งลูกหนึ่งหรือสองลูกเนี่ยแหละ นี่ครับนักกีฬาเราได้เลือกธนูมาแล้วนะครับ ธนูกี่ปอนด์ครับอันนี้ สามสิบนะครับแล้วคนยิงกี่ปอนด์ครับ อันนี้เป็นความลับนะครับไม่สามารถ นี่เป็นมีอะไรจะพูดก่อนจะแข่งไหมครับ รู้สึกมั่นใจไหมครับจิ๊บอะไรอย่างนี้ ใครใครก่อน ลูกแรกนะครับ ปึ๊บ อ่ามีความเห็นยังไงบ้างครับกรรมการครับเชิญ
ชนะเห็นอยู่แล้ว
ดี ยิ้ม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 
วันนี้ กล้วยจะได้กลับสวนสยามก่อนต้องรอ
พยายามสายสาย
นักกีฬาครับ ก่อนที่จะแข่งมีอะไรจะสั่งเสียกล้องครับไม่มีอีกแล้ว เอ่อนักกีฬามีอะไรจะสั่งเสียก่อนที่จะแข่งไหมครับ
ฝากลูกเมียผมด้วยครับ
<laughs> สามลูกนี่ สามลูกกลางหมดเลยใช่ไหมฮะ
กลางหมดเลยครับ
สบายใช่ไหมครับ
สบายกลางแม็ก
มาดูกันนะครับ ยิงแม่น
ครับมือกล้องของเราครับ เตรียมตัวแล้วนะครับ ใส่ถุงมือวอร์มแล้วครับ นี่โอ้ย คิดว่าครั้งนี้จะชนะได้ไหมครับ
อยากจะ บอกเอาไว้ว่าหัวใจของซูชิคือความสดใหม่ครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันเจ้าหนูซูชิได้เคยกล่าวเอาไว้
เอาเจ้าหนูยู เอ้าเฮ้ย
คะแนน สามสิบ
สอง
วิ หนึ่งคะแนน
เอาแปดนะครับ
สาม